เอาละครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel นะครับ และอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ โอ้โห นะครับ วันนี้นะครับน้องๆหลายคนนะครับงงอีกแล้วนะครับพี่สมบอยนะครับ มาในเกมอะไรนะครับนะฮะ ก็วันนี้นะครับอยู่กันในเกม Attack on Titan นะครับ หรือว่าผ่าพิภพไททันนั่นเองนะครับ โอ้นะซึ่งเกมเวอร์ชันนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อเวอร์ชันนะครับที่มีนักพัฒนาเกมที่มีชื่อว่า Swammy นะครับคุณ Swammy เนี่ยนะครับเขาก็เป็นหนึ่งในผู้พัฒนาเกม Aftershock นั่นเองนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับเขายังเป็นแฟนตัวยงนะครับของอนิเมะนะครับที่ชื่อว่า Attack on Titan หรือว่าผ่าพิภพไททันด้วยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับคุณ Swammy เนี่ยนะฮะก็ได้ทำการเอ่อเรียกได้ว่านะครับสร้างเกมนี้ขึ้นมาเพื่อทำการทดลองระบบฟิสิกส์ของเขาด้วยนะครับเพื่อที่จะเอามาใช้ในเกม Aftershock นะครับซึ่งเป็นเกมหลักของเขานั่นเองนะฮะและเกมนี้นะครับก็เปิดให้เล่นฟรีนะครับโอ้โหพี่สปอยก็ลองโหลดมาเล่นดูนะฮะสำหรับ Attack on Titan นี่นะครับออกตัวก่อนเลยนะครับว่าพี่สปอยนะครับไม่เคยดูเลยครับ Attack on Titan นะครับมีแค่ไปดูสปอยมาย่อๆเท่านั้นนะฮะสำหรับสามภาคก่อนหน้านะครับได้ข่าวว่าตอนนี้มีภาคที่สี่แล้วด้วยนะฮะก็ดูมาคร่าวๆครับโอ้โหดูเนื้อเรื่องนะครับน่าสนใจนะครับพี่สปอยเชื่อเลยนะครับว่าเนื้อเรื่องสนุกสนานแบบนี้นะครับหลายคนน่าจะชอบแล้วก็อินไปกับซีรีส์ Attack on Titan อย่างแน่นอนนะครับอ่ะเอานะครับไม่รอช้านะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมนี้กันพร้อมๆกันเลยนะฮะไปกันเลยครับ คำเตือนเกมนี้อาจมีภาพและเนื้อหาบางส่วนที่มีความรุนแรงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เอาครับโอ้โหเริ่มแล้วครับนี่ฮะตอนนี้นะครับเหมือนเรากำลังจะอยู่บนกำแพงเมืองสักแห่งนะครับ ออกไปดูด้านนู้นหน่อยครับ ด้านนู้นก็จะเป็นเหมือนทุ่งโล่งนะฮะเป็นป่าโล่งนั่นเองนะครับ แล้วตอนนี้นะครับตอนนี้มีไททันนะฮะโอ้โหดีครับอยู่ตามเมืองอยู่นะฮะ หน้าจอด้านบนซ้ายนะครับบอกว่ามีอยู่สิบเจ็ดตัวนะครับพี่สบอยนะครับได้เล่นเป็นพระเอกอย่างเอเลนนั่นเองนะครับ โอ้ดูเหมือนไททันมันจะบุกเข้ามาในเมืองแล้วนะฮะตอนนี้มีปืนใหญ่ครับเราทำอะไรได้ไหมฮะ โอ้ไม่ได้ครับเป็น prop เฉยๆนะฮะ เอาละครับเอเลนเรานะฮะจะเริ่มจากตรงไหนดีฮะ เดี๋ยวจะต้องกระโดดเป็นสไปเดอร์แมนนะครับไปลองดูที่ไททันตัวนี้ก่อนดีกว่าฮะ ใกล้สุดนะฮะหัวงอกนะครับไททันหัวงอกนะฮะไปครับอ้าวเกี่ยวไม่ถึงครับ ไปครับโอ้สไปเดอร์แมนเกี่ยวมาแล้ว ยังไงครับเอเลนเรา นี่ฮะไอ้นี่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ยโจมตีได้ไหมครับ เกี่ยวหน้ามันหน่อยฮะไปดูหน้าใกล้ๆครับไปดูหน้าไททันกันแบบใกล้ๆเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนไททันจับกินเลยฮะ โอ้โห อะไรครับนี่เล่นไม่เข้าเรื่องเลยพี่สมบอยนะครับโอ้โห ไปครับเอเลนเรานะฮะ เกี่ยวสลิงไปอีกแล้วนะครับปึ๊บปึ๊บยังไงครับไททันมองอีกแล้ว เฮ้ยยังไงครับโอ้โหเกมอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะครับ มองอย่างเดียวนะฮะไททันคุณลุงนะฮะเฮ้ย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 อุ้ยยังไงครับพี่ โอ้มีฟันดาบครับ เราต้องฟันดาบสู้กับมันอ๋อกด F ฟันดาบนะฮะโอ้โหนี่ครับฟันฟันเข้าไปครับ นี่ครับ วิ่งเกือบโดนเหยียบนะฮะ อะไรครับ ฟันอะไรครับลุงลุงลุงทำอะไรครับลุงลุงโดนฟันไปนะครับแขนขาดครับโอ้โห เอาละครับโอ้โหไททันแขนขาดแล้วนะฮะเหลือแต่ขาครับเอาไปครับ เหลือเหลือขายังมาซ่าเหลือขายังซ่าโอ้โห eren โดนกระทืบนะครับ เอเลนโดนกระทืบนะฮะโอ้โหเลือด eren หายไปเกินครึ่งหลอดแล้วนะครับ นี่แค่ตัวแรกยังปราบไม่ได้เลยนะครับเนี่ย แล้วหน้าจอตอนนี้เอาครับยังไงครับยังไงครับโอ้โห แพ้ครับพี่บอยครับโอ้โหอ่อนมากเลยนะฮะ แม่อุตส่าห์ฟันแขนหลุดไปได้แล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวเราลองตะเวนไปดูไททันตัวอื่นกันบ้างดีกว่านะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงบ้างครับเอ้า นี่ฮะยืนแก้ผ้าอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับเกี่ยวตูดไปเลยครับก็ฟันเข้าไปสักหน่อยครับโอ้โหแขนขาดไปแล้วครับ หน้าตาคล้ายกับตัวเมื่อกี้เลยนะฮะแต่ตัวนี้ผมไม่งอกนะฮะ อ่ะนะครับฟันแขนขาดไปก่อนแล้วกันนะครับ ไปครับ เกี่ยวสลิงไป โอ้โหนี่ครับไททันอีกแล้วนะครับ หน้าตาก็ดูคล้ายๆกันหมดนะครับพวกนี้เนี่ยฮะ ยังไงครับลุงครับ อ่ะนะฮะจิ้มหน้าเล่นหน่อยครับ แหมนะฮะอ่ะเราลองไปดูหาดูตัวที่หน้าตามันไม่เหมือนชาวบ้านกันบ้างนะฮะ อยากจะเห็นไททันเกราะนะครับเห็นเขาบอกมีไททันเกราะนะฮะแต่ว่า มองดูแล้วนะครับยังไม่เจอเลยนะครับ นี่ฮะ ไททันเขาก็ยืนมองเฮ้ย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 ง้างโอ้โหมีง้างเอายังไงครับเซเซเองนะฮะ แม่ยังไม่ทันทำอะไรเลยครับเอาเซครับโอ้เซครับ ไหวไหมครับลุง นั่นนั่นนั่นน่โหมีเต้นยั่วนะฮะลุงเรานะฮะมีเต้นยั่วนะครับ อ่ะไปครับไม่ไม่ยุ่งครับไม่ยุ่งครับไปทางอื่นก่อนครับเฮ้ยติดติดติด โอ้ยหนีก่อน อ่ะปึ๊บนี่ฮะโอ้โหไททันคนนี้ผมสั้นครับเราไปดูไททันผมสั้นกันหน่อยนะฮะ ปึ๊บยังไงครับ โอ้ใช่ลุงคนนั้นหรือเปล่าครับโอ้ไม่ใช่เอ้ยเอ้ยเอ้ยน่โอ้โหตัวนี้เดินเอ้ยโอ้โหจะมาจับนะฮะนี่ฮะแย่ไปก่อนนะฮะ แล้วดูไททันตัวนี้ครับดูฟันมันนะฮะแหมฟันขาวมาเลยทีเดียวนะครับ เอ๊ะมายืนทำอะไรแถวนี้ครับเนี่ย เอานะฮะไปดูไททันตัวอื่นกันต่อนะครับ อ่ะเราไปอยู่ตรงหอระฆังทำไมเขาเรียกพี่สปอยนะฮะ จะติดนะครับ ไป ปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้นะครับดูเหมือนจะไททันจะน้อยนะฮะ โอ้โหนะฮะดูเหมือนไม่มีไททันโอ้มีอยู่ครับนี่ครับเดิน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 โอ้โหดูแกเดินครับอ่า คนนี้ก็เดินเดินเยอะนะเดินไกลนะครับเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหก้าวร้าวนะครับคนนี้ดูก้าวร้าวนะฮะอย่านะอย่านะอย่านะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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  อี อีกด E กด E ครับ เอ้าไหนครับ กด E แล้วแล้วเป็นไงครับ เอ้า อ๋อกด E คือการดิ้นให้หลุดจากไททันนั่นเองนะฮะ แต่ว่าเมื่อกี้พี่สปอยกดไม่ทันนะครับ เอานะครับขอกลับมาลองกันที่โหมดนี้กันอีกทีนะครับพี่สปอยอยากจะรู้นะครับว่าถ้าเราจัดการใจไททันได้สักตัวหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะเป็นลักษณะไหนนะฮะไปครับพี่สปอยต้องพยายามทำให้ได้นะครับรอบนี้ต้องตั้งใจกันนิดหนึ่งนะฮะ ปึ๊บ
お前はもう死んでいる。何？
โอ้โหอ๋อนี่ครับหลังจากไปฝึกซ้อมมาแล้วนะครับนี่ฮะโอ้โหล่วงไปหนึ่งแล้วครับ โอ้โหจุดอ่อนของไททันก็คือช่วงท้ายทอยของมันนั่นเองนะครับช่วงหลังคอแบบนี้นะครับถ้าเราสามารถนะครับโจมตีมันตรงนี้ได้นะครับมันก็จะล่วงแบบนี้เลยนะฮะ โอ้ที่แท้เป็นแบบนี้นั่นเองนะครับพี่สบอยก็ไปฟันแขนฟันขาไปอยู่ตั้งนานนะฮะ อ่ะมีตะลุงนั่นยืนโอ้เหมือนแกรู้นะครับว่าเราจะมานะฮะอ่ะไปครับ รู้กันแล้วไงครับรู้แล้วไงครับฟันไปที่คอครับต้องให้โดนครับนี่ครับท้ายทอยครับโอ้โห ล่วงไปอีกหนึ่งแล้วครับ โอ้โห นี่ฮะเพียงแค่เรารู้หลักการเล่นนะฮะเราก็สามารถจัดการพวกไททันซื่อบื้อพวกนี้ได้นะฮะโอ้เลยครับเลยครับโอ้ลุงบอกทำอะไรครับทำอะไรเอเลนทำอะไรเอเลนจะทำอย่างนี้ครับ เอเลนครับนี่ครับโอ้ฟันแขนขาดด้วยเฮ้ยโอ้ยังไม่โดนท้ายทอยนะฮะ แหมไปทำให้ไททันคนนี้โมโหนะครับเฮ้ยไงไม่นายไม่มีหมัดแล้วลืมไปแล้วเหรอลืมไปแล้วเหรอลืมไปแล้วเหรอเพื่อน นี่ครับโอ้โห จุดอ่อนนะครับเราต้องฟันให้โดนที่ท้ายทอยมันนั่นเองนะฮะ อ่ะนะครับสรุปนะฮะ ที่หน้าปกนะครับบอกว่ามีไททันเกราะนะครับพี่สมบอยก็อยากจะเห็นนะครับแต่ว่า เออก็ยังไม่โผล่มาให้เห็นสักทีนะฮะอ่ะแล้วลุงคนนี้อยากลองของอยากลองของแล้วครับอยากลองของแล้วครับนี่ฮะอยากลองของท้ายทอยครับท้ายทอยยังไงครับ ลอยสูงครับลอยสูงนี่ครับได้โอกาสครับโดนไหมครับล่วงครับนี่ฮะ ท้ายทอยล่วงกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับอาจจะมีภาพหรือว่าเนื้อหาที่มีความรุนแรงนะฮะนะครับยังไงน้องๆที่ดูนะครับก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเอาละครับและสำหรับน้องๆที่คนไหนที่รอดูละคร โรงเรียนเทรเวอร์เดอะสันอยู่นะครับก็รอดูในวันพรุ่งนี้ได้เลยนะครับแหมพี่สปอยตัดต่อใกล้เสร็จแล้วนะฮะก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามดูกันด้วยนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับพี่สปอยนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
の昼間に怒りを遮り落とした。俺が殺害した。滅びゆく。